กราบขอบพระคุณน้องโชคชัย น้องกิตติพงศ์และน้องพิสุทธิ์นะครับสำหรับการโดเนทในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ขอบคุณมากๆนะ น้องคนไหนนะครับ อยากโดเนทเป็นกำลังใจให้ลุงพีคนนี้นะครับ ก็สามารถโดเนทได้เลยนะฮะ เบอร์โดเนทอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละขอบคุณครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ วันนี้เรามาเล่นในนี่กันดีกว่า ลูกดอกโดโด้นะ มันอยู่ที่เลเวลอะไรเนาะจะได้บอกน้อง เออ นี่ไง เลเวลสี่สิบสองนะครับ craft ได้ในตัวเราเลย ลองดูดิว่าใช้อะไร craft บ้างนะครับ จะใช้เป็นธนูหินหนึ่งอัน ใช้ขนโดโด้สองอันนะครับ แล้วก็เป็นโพเทนดัสหนึ่งอัน เออ มา ก่อนอื่น เราจะเอาลูกดอกโดโด้ไปยิงอะไรดีอะที่พี่คิดไว้นะครับ พี่คิดว่าจะลองยิง <laughs> ยิงนกยักษ์เฟกซอร์เว้ย มันหาง่ายดี เออ เอาล่ะครับผมไป ต้องการไอ้นี่ก่อนเลย ผงโปรเทนดัสนะครับ มันอยู่ในนี้ดิ จริงๆอะพี่มีเยอะละแต่พี่อยากจะมาหยิบในนี้ใช้ไง เออมา มีสองอัน แล้วพี่ก็มีขนโดโด ขนโดโดนะครับ สามารถหาได้จาก dungeon นะ เวลามีบอสโดโดนะครับ พอเราฆ่าบอสเสร็จอะให้เรามองตามพื้นดีๆ มันจะมีขนโดโดตกอยู่นะครับ นี่พี่ก็มีอยู่สี่ขนพอดีเลย หรือไม่นะครับ ถ้าน้องคนไหนได้ทำโดโดยักษ์อะมันจะ อืม พี่จำขนาดไม่ได้ป่ะน้อง เดี๋ยวพี่ขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ละกันว่าเมื่อเราทำโดโดยักษ์ไปประมาณหนึ่งแล้วอะมันจะเริ่ม drop ขนนะครับ เออ นั่นแหละ เราก็สามารถหาขนได้จากตรงนั้นเหมือนกันนะฮะ เอาละครับ craft มาได้กี่อันนะสองอันเองเหรอ เอาล่ะ พี่มีอยู่สองดอก จะลองใช้เป็นลูกดอกโดโดนี้จับนกยักษ์นะครับ เพราะเขาว่ามันไม่หนีไม่ใช่เหรอ เออ มันจะมาโจมตีเราที่พี่ไปหาใน ARK Wiki อ่ะ แต่ปัญหาคือพี่ไม่รู้ว่าระยะเวลามันนานแค่ไหนเว้ย นกยักษ์นะครับ มันจะชอบกินเป็น kibble ของ T-Rex ซึ่งพี่มีไข่ T-Rex อยู่แล้ว พี่ก็จะ craft เป็น kibble นี่แหละ มันใช้เป็นเนื้อพาล์มด้วยนะครับ เนื้อพาล์มอบแห้งนะฮะ อุ้ยหนักมาก ไปไม่ได้ เอาใส่ไปเลย โอเค จะ craft ไปสักสามอันแล้วกัน ก็ใช้เป็นโมโจด้วย ใช่ใช่โมโจแล้วก็ข้าวโพดนะครับ พี่มีอันนี้อยู่อะเนี่ย <laughs> Industrial Cooker นะครับ แต่พี่อยากแบบ craft แบบคลาสสิกไง เออ อยากทำอะไรแบบคลาสสิกบ้างนะฮะ ตัดไฟไปก่อนเปลือง ใส่ไป จะใช้ของห้าอย่าง ไฟเบอร์ โมโจ ปึ๊บปึ๊บ เอาถ่านออกมาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หกอย่างเหรอ น้ำด้วยใช่ปะ แล้วก็ข้าวโพด ข้าวโพดก็อยู่ในแปลงนะฮะ แปลงไหนข้าวโพดบอกข้าเดี๋ยวนี้ แปลงไหนวะ นี่ส้ม นี่ไงข้าวโพด เอาข้าวโพดมาให้ข้า แล้วก็ไปเติมน้ำมันครับ ฟิล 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 โอเค น้ำสามป่องพอ นี่แหละครับ ทำอะไรแบบคลาสสิกบ้างนะฮะ นึกถึงตอนเล่นใหม่ๆ มันสนุกสุดแล้วตอนเล่นใหม่ๆอ่ะน้อง ขาดข้าวโพด อ่ะละ จุดไฟ โอเค รออีก สามสิบ วินาทีนะครับ สามลูกก็หนึ่งนาทีครึ่ง เฮ้ย พี่ต้องเตรียมอะไรอีกเนี่ย มียาคูณสิบ มีคิปเปิล มีลูกดอก มีธนู มีอานด้วยนี่ว่า อานนี่คือ เฮ้ย ทำไม เฮ้ย เจ๊จ๋าไปเลือดรถปะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เมื่อกี้ไปยืนตรงไฟแน่เลย พี่ <laughs> พี่เปิดเสียงไม่ดัง พี่ไม่ได้ยินเสียงไง เออ สงสัยใช่ว่ะ <laughs> ตกใจเลย เออ เสียไปยืนตรงไฟว่ะ เอาล่ะ พี่จำได้ว่าใส่อานไว้ในนี้นะครับ ยังไม่ใช่ นี่ไงอาน โอเคครับ นกยักษ์อันนี้นะ นี่มีคนอิจฉาไหม อานเทคพี่เต็มเลยเห็นไหม ช่วงที่มัน drop นะครับ มันจะ drop จาก dungeon ที่เป็นอีเวนต์ไง จะเป็นฮาโลวีน เป็นสงเอ้ย สงกรานต์ สงกรานต์ไม่มีนะ ฮาโลวีน วาเลนไทน์นะครับ วันครบรอบของ ARK หรือว่าคริสต์มาสอย่างเงี้ย มันจะมี dungeon event มานะครับ ส่วนใหญ่มันมักจะ drop เป็นอานแบบสำเร็จรูปอ่ะ พี่ก็จะวนลงตอนนั้นนะครับ เราสามารถเอามาย่อยได้ได้รับ element สองร้อยนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวได้มีสร้างบ้านเทคกันบ้างแหละ เอาล่ะครับ ได้สักสองเม็ดละสองเม็ดละอีกหนึ่งเม็ดนะครับ ได้อานมาแล้ว โอเคได้มาแล้วน้อง สามเม็ดน่าจะพอนะ โอเคไปครับ วันนี้จะไปกับน้องกิฟฟินนะครับ เอาน้องกิฟฟินมาเล่นบ้าง ก็เลยต้องใส่เป็นหมวกนะฮะ ไม่ใช่หมวกมงกุฎมงกุฎ เพราะว่าตอนนี้เจ๊จ๋าเลเวลแค่แปดสิบเก้าไง เลเวลแปดสิบเก้าแบบเนี้ย ในโหมดบูตอน ก็อาจจะบังคับหรือจับกิฟฟินได้แค่เลเวลประมาณสามร้อยมั้ง หรือไม่ก็ไม่ถึงไม่ถึงสามร้อยหรอก ประมาณสองร้อยนะครับ แต่ว่ากิฟฟินตัวนี้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ เออ ทำให้เจ๊จ๋าขี่ไม่ได้ไง เนี่ย ถ้าเกิดว่าเอามงกุฎออกนะครับ เนี่ย มันจะขึ้นไว้เห็นปะ Don't not respect you นะฮะ เนี่ย ขี่ปุ๊บเนี่ย เห็นปะ มันขี่ไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่อันนี้ด้วยนะครับ ใส่มงกุฎด้วย ซึ่งมงกุฎอ่ะ เราก็สามารถซื้อได้ตั้งแต่เลเวลหกสิบเลยนะ เหมือนจะราคาเท่าไหร่เนาะ ร้อยห้าสิบ amber หรือเปล่า มันมีขายอยู่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีหรือปะ มีไหม ลองดูดิ ไม่เห็นมีนะ น่าจะเป็นสินค้าราคาพิเศษหรือเปล่า ต้องคอยดูตรงนี้นะครับ เนี่ย สองช่องแรกเนี่ย ช่องตอนนี้เป็นไอ้ปลอกคอก็เป็นพรมอยู่เนี่ย สองช่องนี้นะครับ ต้องคอยเข้ามาดูทุกวัน มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมาขายตรงนี้นะฮะ ซื้อแล้วก็มาสามารถจับกริฟฟินได้เลยนะ เอาล่ะ เราลืมเลยปะเนี่ย เขาเป่าให้กริฟฟินตามก่อน โอเค แล้วพี่ก็ไม่แน่ใจว่านกยักษ์อะพอมันใกล้สลบแล้วมันยังจะตีต่อไหม เออไปไปไม่เป็นไร แต่รู้ว่าช่วงแรกอ่ะมันจะไล่ตีเรานะครับช่วงนั้นอ่ะเราก็ไม่ต้องคอยไปบินตามมันไงเราก็สามารถแบบยืนยิงได้เลยเว้ย มีไหมนกยักษ์แถวนี้มีไหมครับ มามาให้จับหน่อยเร็ว แล้วก็คงไม่ได้ใช้วิธีนอนนะครับ เพราะไปคิดว่า <laughs> ถ้าเกิดนอนเพื่อให้ค่าอาหารมันเหลือศูนย์น่ะตื่นขึ้นมามันน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ เออมีไหมนกยักษ์ทีนี้ไม่มีหรอกนะแต่เราจับไม่เจอหรอก เอาละครับผมครั้งที่สี่มา ไปลูกไป คราวนี้จะเลเวลอะไรครับผมมาลุ้นกันฮะเอา เอาลูกกู stamina หมดเฉย โอเคพักก่อนลูกมา เฮ้ เอ้ยมันเกิดอยู่ที่ว่าน้องยังไงนู่นไง ตัวนี้เลเวลอะไรวะอยากรู้ว่า กล้องส่องตรงนี้ลูกมา ไหนอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง เลเวลร้อยยี่สิบหรอ เอาไหมอ่ะเอานะพี่เอานะเออไป ทำไม stamina recharge จังอะลูก เอาละครับเราต้องเปลี่ยนลูกดอกก่อนดีกว่าพี่ใส่เป็นลูกดอกยาสลบอยู่ลืมไปเอาละครับใส่ลูกดอกโดโด้ไปแล้วไปยิงเลยลูกไปให้ใกล้มันใกล้ๆมัน พลาดไม่ได้มีแค่สองดอก เอาละครับมา พลาดไหมอย่างเงี้ยจะพลาดไหม ไหนวะมันอยู่ไหนวะ อ้าวเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นมาเลยอ่ะ เอ้า ปล่อยไปแล้วหนึ่งดอกกูเสียดายมากเลยว่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เสียฟรีไปหนึ่งดอกเฉย มาเอ้ยไม่โดนแล้วเนี่ยไม่โดนแล้วเนี่ยอุ้ย อุ้ยไม่โดนแล้วลูกไม่โดนแล้วเชี่ยจะทำไงให้ไม่ได้คืนวะเนี่ย ฮะ โอเคได้นี่ว่ะเอ้า แล้วเมื่อกี้ไม่ได้วะพี่กดรูปมือแล้วนะ ตอนแรกพี่กดนะ กู stamina ไม่ไหววะน้อง stamina ไม่พอให้ไล่นกยักษ์ว่ะ เอาดักหน้ามันลูกดักหน้ามันโอเคจังหวะนี้ต้องโดนแล้ว มา อืมโดนแล้วน้องไปลงพื้นดีกว่าหรือ stamina ไม่พอ ลงพื้นไปลูกทำไมว่ายช้าจังวะเออ เอาละครับจังหวะนี้ลุยเองดีกว่ามา ต้องเปลี่ยนลูกดอกก่อนน้องลูกดอกลูกดอกเปลี่ยนลูกดอกก่อน มาลูกดอกอย่าสลบก่อนมาตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่ เป็นลุงบองกันวะไม่เห็นวะผมตีแรงนี่ว่ะเฮ้ย ง้างดิเจ๊ง้างดิวะ มันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ย มาตามมานี่ไม่โกรธไง ทำไมง้างง่ายจังวะ มานี่ไหนวะ ไหนวะเอาอยู่นี่นี่ดิมาสามดอกไปดิสามดอกไปดิ สี่ดอกไปดิมา หลับยังหลับยังหลับยัง ยิงรัวๆไปดิรัวๆไป ห้าดอกไปดิมา ค่าศพเท่าไหร่วะเนี่ย ไปยังวะ มันหนีแล้วเหรอ ไม่เห็นตัวมาแล้วน้องอ้าวเฮ้ยมันไปไหนวะ ใส่มันหนีวะมันใกล้สลบแน่นอน เฮ้ยมันหายไปไหนวะไม่เห็นตัวเลยอะ อ้าว หายไปไหนตัวตั้งใหญ่อะ เอาเฮ้ยงานงอกเลยไง เฮ้ยหายไปไหนวะ โอ้นู่นไงนู่นไงนู่นไง แสดงว่ามันใกล้สลบน้องใช่ไหมตัวนี้ปะเนี่ย ใช่ใช่ใช่น้องใช่ใช่ แสดงว่าอีกดอกหนึ่งก็น่าจะสลบแล้วล่ะเอาล่ะไปดักหน้ามันดิ เราส่องค่าสลบไม่เห็นนะครับอยู่บนหลังสัตว์แบบเนี้ย เอาล่ะน่าจะโดนนะจังหวะนี้มา มา มาปึ๊บหลับไปดิโอเคเรียบร้อยจริงด้วยน้องอ่ะอ่ะอ่ะเอาขาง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  โอเคจะได้อยู่ได้อยู่ ก็คือมันจะไล่ตีเรานั่นแหละแต่ว่าจังหวะที่มันกำลังจะสลบอ่ะมันก็หนีเหมือนกันนะครับประมาณว่ามันไม่ได้ตีจนตัวตายอ่ะ เออมาฮะมาครับ ร้อยยี่สิบก็เอาแล้วจังหวะนี้ ใส่ไปเลยสามอันมา กินกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าไม่พอจะได้ไปหาเนื้อเพิ่มจริงๆเราทำกรงแถวนี้ก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดเกิดเขาแน่ๆนะครับทำกรงเหมือนจับกริฟฟินอ่ะ ไม่รู้ว่านกยักษ์เข้าได้เปล่า เออแล้วก็ใช้ลูกดอกเมื่อกี้แล้วก็ล่อเข้ากรงแล้วเราก็หลับก่อนเนาะเออนอนก่อนหนึ่งตื่นเพื่อให้ค่าอาหารเหลือศูนย์นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันกินช้าเห็นไหม เออกินช้ามากๆเลยนะครับ แต่พี่อยากลองเล่นไอ้นี่ว่ะ ที่น้องบอกว่ามันมีบั๊กอยู่บั๊กหนึ่ง ถ้าเราไปยืนบนปีกนกยักษ์อ่ะมันเป็นบั๊กว่าเราจะตายเลยพี่จะลองดูดิว่ามันตายไหม หาเรื่อง เดี๋ยวรอดูก่อนว่ากินพอไหมไง ถ้าไม่พอจะได้ใส่อาหารไว้เพราะว่าถ้าพี่ตายพี่ก็เกิดตรงเสาแดงนี่แหละใกล้ๆเว้ยแต่อยากรู้ไงจะลองโดดขึ้นไปอยู่บนปีกมันดูว่าจะตายไหมนะครับ เออไม่มีอะไรทำเว้ย เอาเร็วอึ๊บอึ๊บ โอ้ยได้อยู่นะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแสดงว่า kibble สามเม็ดอยู่เลยเอาล่ะเดี๋ยวลองดูนะจะลองโดดไปอยู่บนปีกเขานะครับ ดูว่าจะตายไหมเอาลองดูดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไม่เห็นตายเลยอ่ะ คราวที่แล้วทำไมตายอ่ะเนี่ยอยู่บนปีกเขาไม่เห็นตายเลยเนี่ยอ่ะ เออแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่แบบว่าตายแหละอยู่บนปีกแบบเนี้ย น้องบอกว่าพออยู่บนปีกนกยักษ์นะครับมันบั๊ก ไม่เห็นตายเลยวะ เออก็ได้นี่ว่ะ คุณนกยักษ์นะครับเผื่อใครยังไม่รู้เนาะเราสามารถหาอานสีฟ้าของเขานะครับแบบอย่างที่พี่มีเนี่ยได้จากการทำ quest ฆ่านกอาเจนทวิตนะครับ quest ที่จะมาที่เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับมันจะมี quest ที่ชื่อว่า Hunt อาเจนทวิตเนี่ยแล้วเราก็ได้รับเป็นอานนะครับนกยักษ์แล้วเราก็ใช้วิธีการ re-save อะรีเพื่อจะให้เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็อานแพลตฟอร์มนะครับ เราจะสามารถ craft ได้เองที่เลเวลเก้าสิบหกนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดเดี๋ยวดูแป๊บนึง พี่ไม่เห็นนะเด็ น่าจะเวลเก้าสิบหกอะแหละเออ แต่ว่าเราจะสามารถซื้อในโต๊ะเครื่องหนังได้เหมือนกันหรือเปล่า น่าจะซื้อได้แต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันซื้อได้ก่อนกี่เลเวลไงเดี๋ยวลองซื้อให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะโต๊ะเครื่องหนังอันนี้เนาะ นี่ไงนกยักษ์เฟกซอนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นมาให้เราซื้อก่อนถึงเลเวลจริง พี่เคยทำคลิปอยู่ แต่พี่จำไม่ได้นะครับ แต่คลิปนั้นอ่ะพี่จำได้พี่บอกข้อมูลไปครบถ้วน ก็ใครอยากมีก็สะสมเงินนะครับ ดูราคาอีกทีนี้เท่าไหร่นะ สองพัน เออ สองพันนะครับ สองพันคือ แต่ว่าถ้าเทียบตีกลับมาเป็น amber ประมาณสองร้อย amber นะครับ อ่านอันนี้นะ จะเป็นสีม่วงนะครับ อ่ะ เก็บขึ้นมา ได้ยังอะลูก อืม โอเค ได้มาแล้วครับผม นกยักษ์โคตรโหดนะครับผม ได้มาที่เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ใส่อ่านไป ปุ๊บ แทมแทม โอเคฮะ นกยักษ์ นกยักษ์นะครับ นกยักษ์ธรรมดา ไม่ใช่นกยักษ์แสงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกดอกโดโด้ก็ถือว่า พามาเล่นได้นะครับ พี่ว่าจะมีประโยชน์จริงๆอ่ะ กับการจับทาเปจารา เพราะว่ามันจับยากเว้ย แต่นกยักษ์อ่ะมันไม่ยากเท่าไหร่ เพราะมันขี้ลืมใช่ไหมล่ะ โอเคครับผม วันนี้ก็พามาจับนกยักษ์นะครับ ด้วยลูกดอกโดโด้ พี่ว่าจริงๆมันก็มีประโยชน์นะ ถ้าเรารู้วิธีใช้นะครับ เออ เอาล่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ วู้ฮู้ เนี่ย ดู ดูเท่เท่ปะเนี่ย อ่า เป็นไง ยกขึ้นยกลงนะครับ สนุกดีนะ